พี่ตู่ครับ คุณทักษิณจะกลับไทย 10 สิงหาคมนี้ ผมถามคำแรก พี่ตู่เชื่อไหมครับว่า 10 สิงหาคมนี้คนไทยจะได้เห็นคุณทักษิณกลับประเทศไทยอะครับ
คือต้อง คิดเผื่อใจเอาไว้ เพราะตลอดระยะเวลา
อืม
17 ปีนี้นายกทักษิณได้กลับมาครั้งเดียวหลังจากมีการยึดอำนาจ
ครับ
19 กันยายน ปี 2549 คือในวันที่กลับแผ่นดิน ตรงกับวันที่นายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
หลังจากนั้นก็ออกไป เพื่อไปร่วมพิธีเปิดโอลิมปิกตามความที่ปรากฏ และก็ไม่ได้กลับประเทศไทยอีกเลย
อืม
หลังจากการกลับมารอบแรก ก่อนที่จะออกไปอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ย ท่านก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง บรรดาลูกน้องของท่าน และก็ผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย มาขอระดมความคิดเห็นว่า มีความคิดเห็นอย่างไร จะอยู่หรือจะไป
อืม
ผมเป็นเสียงข้างน้อยเป็นคนหนึ่ง
ครับ
ที่บอกนายกทักษิณว่าท่านต้อง อยู่ประเทศไทย อย่าได้กลัวที่จะเข้าคุกจงเดินเข้าสู่เรือนจำอย่างสง่างาม
ครับอันนี้คือตอนปี51ใช่ไหมครับ
ถูกต้องผมบอกว่าท่านนี่ใหญ่กว่าคุก
ครับ
คุกขังท่านคุกจะแตก ในพศนั้น
อืม
และอย่าได้กังวลว่าใครจะไปทำอะไร และจะเป็นประโยชน์กับภาคประชาชน ประชาธิปไตยจะมีความแข็งแรงเป็นนิรันดร์
อืม
แต่เสียงจำนวนมากเกือบทั้งหมด
ครับ
มีความเห็นว่าถ้าติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ก็จะถูกฆ่าตาย
อืม
ท่านนายกทักษิณท่านก็เชื่อว่าคนจะไปฆ่าท่านที่ในเรือนจำท้ายที่สุดนะครับก็ใช้กลยุทธ์เพื่อไปดูโอลิมปิกนั่นแหละ และก็
ครับ
ไม่ได้กลับแผ่นดินนี้มาอีกเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนพลังประชาชน บอกว่าเลือกสมัครเป็นนายกพาทักษิณกลับบ้าน สมัครได้พากลับสำเร็จ
อืม
ตอนยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็เลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อพาทักษิณกลับบ้าน แต่ว่าพากลับไม่สำเร็จ
ครับ
ตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับหลังจากเหตุการณ์ นองเลือด เมษาพฤษภาปี 2553 เนี่ย แล้วก็มีการเลือกตั้งเดือนกรกฎาคม 2554 ได้รัฐบาลด้วยเสียงท่วมท้น
ครับ
ผมก็เคยส่งข่าวบอกกล่าวว่า หลังจากเป็นรัฐบาลใหม่ๆผมบอกว่าควรจะเอาจังหวะนี้พานายกทักษิณกลับบ้าน ก็ปรากฏว่าได้เสียงตอบมาจากรัฐบาลว่าเราเพิ่งเข้ามาเป็นรัฐบาล
ครับ
ยังไม่แข็งแรง ยังอ่อนแออยู่ ถ้าเอานายกทักษิณเข้ามาเนี่ยจะมีอันเป็นไปเสียก่อน
อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับช่วงบริหารพอไปสักระยะหนึ่งมีความแข็งแรง
ครับ
ผมก็ไปทวงถามให้อีกว่า ทำไมยังไม่เอานายกทักษิณกลับมาเขาบอกว่าเราแข็งแรงถ้าจะเอากลับมาเดี๋ยวจะอ่อนแอ
อืม
ตอนปลายพอเริ่มที่จะมีคนขับไล่แล้วเนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ก็ไปทำพรบนิรโทษกรรม
ครับ
ซึ่งวาระแรกเป็นเรื่องเฉพาะประชาชน แล้วไปแปลงวาระที่สองวาระที่สามเป็นสุดซอยเนี่ย แล้วก็บอกว่าทักษิณกลับบ้าน ในวันที่ ประชาชนเริ่มมีปัญหากับรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างว่าพศนั้นพอมีเรื่องสุดซอยเนี่ย ก่อนหน้านั้นสุเทพเทือกสุบรรณและคณะ ไปเปิดเวทีปราศัยทั้งประเทศ
อืม
ปลุกอย่างไรก็ ปลุกไม่ขึ้น
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอมีเรื่องนิรโทษกรรมสุดซอยนั้น ใช้เวลา4 วันเท่านั้น สามารถจุดติดคนเต็ม กรุงเทพมหานครและพื้นที่ต่างๆมากมาย
ครับ ครับ
มาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ
ยังไงครับ
แน่นอนที่สุด การประกาศกลับมารอบนี้ของนายกทักษิณเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนนะครับขออภัยบรรดากองเชียร์ผู้สนับสนุน ญาติพี่น้องของนายกทักษิณ ท่านประกาศกลับบ้านทุกครั้งก่อนหน้านี้ ร่วม20 ครั้งเนี่ย
ครับมีคนรวม 17ครั้ง
ท่านพู ดเท็จทุกครั้ง นี่ไม่นับว่า ประกาศไม่เป็นทางการใครจะไปพบเนี่ย ก็ท่านก็บอกว่าจะกลับบ้านความจริงแล้วเนี่ยทั้งเป็นทางการไม่เป็นทางการเนี่ย เกิน20 ครั้งไปแล้ว
อืม
และทุกครั้งเมื่อถึงเวลา ท่านก็ไม่กลับ เหตุที่ท่านนะครับไม่กลับเพราะท่านมีความประสงค์ของคำว่ากลับบ้านอย่างเท่ๆเท่ๆที่ว่าก็คือไม่ต้องการติดคุก แม้แต่เพียงวันเดียว และความเชื่อนี้ก็ลามมาถึงนายกยิ่งลักษณ์ไม่ประสงค์ให้กลับ มาติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมาถึงคราวนี้ผมจึงบอกว่าผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ว่าท่านจะกลับมาจริงๆ
อืม ครับ
แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ต้องยอมรับว่านายกทักษิณเนี่ยท่านเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของพรรคเพื่อไทย แม้ว่าในทางนิตินัยคุณหมอชลน่านจะเป็นหัวหน้าพรรค แต่ถามว่าระหว่างคุณหมอชลน่าน กับนายกทักษิณนั้น ใครก็ทั้งบ้านทั้งเมืองก็เชื่อว่าอำนาจอยู่ที่นายกทักษิณ วันนี้ท่ามกลางกระแสของการจะข้ามขั้วทางการเมืองเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นกระแสมิ้นช็อกช็อกมิ้นทั้งหลาย
ครับ
ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานั้น ได้กระแทกความรู้สึกของประชาชนมากมาย เห็นร่องรอย นะครับของการแนวความคิดที่จะข้ามขั้วกัน พรรคเพื่อไทยก็ตกเป็นเป้าหมายของฝากฝั่งที่เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตย เสรีนิยม นะครับอีกฝากฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าอนุรักษ์นิยม ความไม่สบายใจอันนี้พรรคเพื่อไทยก็ตกเป็นเป้าหมาย แล้วก็ถ้าเราดูปรากฏการกำหนดว่าศาลรัฐธรรมนูญ นัดจะพิจารณาเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินจะยื่นเนี่ยที่ยื่นเรื่องไปเนี่ย
ครับ ครับ
ในวันที่ 3 สิงหา
วันที่ 3 คมครับ
ถูกต้อง
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูปฏิทินเนี่ย วันที่10เนี่ยตรงกับวันพฤหัส
ครับ
ถ้าวันที่10เป็นวันโหวตเลือกนายก
อืม
ตรงมันจะตรงกัน2กรณี นะครับถ้าไม่ตรงก็ขออภัยด้วย ก็คือหมายความว่า คนก็จะไปหนึ่งก็คือการจัดการคนไปรับนายกทักษิณ
ครับ
ที่สนามบินดอนเมืองเพราะสุวรรณภูมิไม่เหมาะกับการไปรับการเดินทาง เป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ขณะเดียวกันกระแสการข้ามขั้วที่ประชุมของรัฐสภา คนก็จะเต็มเฉกเช่นเดียวกัน ที่ไม่สามารถรับกับการตระบัดสัตย์ ที่ พรรคเพื่อไทยได้ประกาศไว้กับประชาชนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อารมณ์ของประชาชนทั้งสองทางเนี่ย ถ้าเผชิญหน้าก็จะกลายเป็นปัญหา เพราะฝากฝั่งที่ จะมีการนัดหมายชุมนุมซึ่งก็ไปอยู่แล้วเวลานี้ก็ยังไม่ได้นัดชัดแต่ว่าทางการเมืองก็หนีกันไม่ออก คนที่เขารับไม่ได้กับการข้ามขั้วเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดการกลับมาของนายกทักษิณก็มิได้หมายความว่า พรรคเพื่อไทยจะไปตระบัดสัตย์ในสิ่งที่ประกาศไว้ ในขณะหาเสียงเลือกตั้งได้ไม่ว่าจะเป็นคำประกาศของคุณเศรษฐาระบุชัดว่าไม่จับมือทั้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
ครับครับ
นะครับพรรคเพื่อไทยเปิดยุทธการไล่หนูตีงูเห่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ยืนกรานนะครับไม่จับมือทั้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประกาศปิดสวิตช์สวประกาศปิดสวิตช์3ปหมอชลน่านบอกว่าถ้าจับมือกับพลังประชารัฐจะตัดสินใจลาออกจากหัวหน้าพรรคและบอกว่าพรรคถ้าทำอย่างนั้น
ครับ ครับ
จะกลายเป็นพรรคต่ำสิบ
อืม
การกลับมาของนายกทักษิณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงอันนี้ได้ ต่อให้ร้อยนายกทักษิณเนี่ย ที่สามารถเนี่ยนะครับรักษาความรักของประชาชนมายาวนาน แต่ต้องยอมรับว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนั้น คนที่เคยรักทักษิณนายกทักษิณนั้น แบ่งเป็นสองทางทางหนึ่งเขาแยกตัวไปเป็นด้อมส้ม และอีกทางหนึ่งก็เป็นติ่งแดงที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับพี่น้องที่ร่วมในการต่อสู้จำนวนมาก แม้ว่าจะมีความรักต่อนายกทักษิณ แต่ว่าเขาก็ไม่อาจที่จะยอมรับ กับการข้ามขั้วกับการตระบัดสัตย์ ต่างๆนะครับ ที่พรรคเพื่อไทยได้ประกาศ และเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมานั้น จะไปเปลี่ยนประวัติศาสตร์ใดๆไม่ได้
อืม
วุฒิสภาซึ่งจะมาจากสนช.ชุดเดิมเป็นส่วนใหญ่ ก็เป็นคนตรากฎหมายในคดีทุจริตไม่มีอายุความ แต่ละคนล้วนแต่ผ่านกระบวนการต่อต้านระบอบทักษิณกันมาเป็นส่วนใหญ่
ครับ
การยึดอำนาจทั้งสองครั้งก็ยึดอำนาจตั้งแต่ไทยรักไทยและพลังและก็พรรคเพื่อไทย
ครับ
กระดานทางการเมืองมันไม่ได้ง่ายถึงขนาดนั้น และถ้ามันปรากฏว่ามันไปบรรจบวันเดียวกันในวันที่10
อืม
สิงหา ผมวาดหวังว่าจะคงจะไม่เป็นวันเดียวแต่ถ้าเป็นวันเดียวนั้น ประชาชนก็จะแตกกันเป็นสองฝ่าย เพราะฝ่ายหนึ่งแน่นอนที่สุดบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
พรรคเพื่อไทยก็ต้องระดมกันมาเพื่อรับนายกทักษิณ
ครับ
อีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขาไม่สามารถรับกับการข้ามขั้วได้ ก็จะเต็มที่ประชุมรัฐสภา ดูสภาพบ้านเมืองมันจะเกิดความโกลาหลขนาดไหน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น
ถูกครับ
ผมก็ยังต้องการให้นายกทักษิณกลับมายังประเทศไทยเหมือนเดิม
อืม อา อยากจะให้กลับมาแต่รอบนี้ต้องรับโทษหรือยังไงครับแต่ว่าพี่ตู่อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าพี่ตู่มองว่าความมันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าระหว่างการประกาศกลับมาของคุณทักษิณกับการข้ามขั้วไม่เอาก้าวไกลแล้วข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทยมันมีความเกี่ยวกันไหมครับในความเห็นพี่ตู่
คือ มันเป็นเรื่องเดียวกันอยู่แล้ว เพราะต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีกระแสข่าว ว่านายกทักษิณจะกลับประเทศไทย กระแสข่าวก็จะตกอยู่กับพรรคเพื่อไทย ในการเรื่องการข้ามขั้ว
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการหารพื้นที่ข่าว แต่อย่างที่ผมบอกว่านี่คือการเล่นอารมณ์ความรู้สึกของประชาชน และจะไม่ง่าย
ครับ
เพราะว่าถ้ามันไปบรรจบวันเดียวกัน มันจะมีสถานการณ์โรคแทรกต่างๆเพียงแต่ว่า นะครับถ้านายกทักษิณต้องมีความประสงค์ที่จะกลับประเทศไทย มันก็ชี้ชัดว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาล วันที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับเสียงก็ท่วมท้น แต่ทำไมไม่กลับ
อืม
วันนี้เนี่ยครับข้ามขั้วเพื่อที่จะกลับมาเนี่ย มันคือวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองเรื่องนี้มันคือเรื่องเดียวกัน แต่อย่างที่ผมยืนยันว่ามันไม่มีประตูอื่นใด
ครับ
ในเรื่องข้อกฎหมาย เพราะเนี่ยนะครับบรรดาสนช.ซึ่งเป็นวุฒิสภาที่เขาสู้กับคำว่าระบอบทักษิณมายาวนานนั้น เขาก็ดักนายกทักษิณเรื่องอายุความ ในคดีทุจริตว่าไม่มีอายุความ ไอ้โทษคดีรัชดาเนี่ยตอนนั้นยังมีอายุความอยู่
ครับ
คดีก็ขาดอายุความ
ครับ
แต่คดีที่เหลืออีก10 ปีนั้นเนี่ยมันยังมีอายุความ และคดีถึงที่สุดแล้วไปที่อื่นไม่ได้นอกเหนือจากเรือนจำพิเศษ
ครับ
ส่วนจะป่วยเนี่ยนะครับ จะส่งเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
และโรคนี้ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้จะต้องมาโรงพยาบาลตำรวจ หรือโรคที่โรงพยาบาลตำรวจรักษาไม่ได้ไปโรงพยาบาลอื่นใด ก็คิดอ่านกัน แต่การคิดว่าจะต้องเอาตัวมาขังไว้ที่บ้านตามความที่ปรากฏคนอื่นอาจจะเป็นไปได้แต่ไม่ใช่นายกทักษิณ
ครับ ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ผมเองก็เห็นว่ามันควรจะมาจบ เรื่องของนายกทักษิณกันสักทีหนึ่ง
อืม
เพราะเนี่ยนะครับประเทศไทยมันจะได้คิดอ่านกันเรื่องอื่น เพราะแต่ละปีก็มาลุ้นกับคำว่านายกทักษิณประกาศกลับบ้านแล้วไม่ได้กลับ
ครับ
ด้วยตัวของท่านเองเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้ง
ครับ
เราก็ไม่ต้องทำอะไรและการเมืองมันก็ผูกติดจนกระทั่งทำอะไรกันไม่ได้ และครั้งนี้ก็เกี่ยวข้องกับการย้ายขั้วสลับข้าง
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
ครับ
นะครับแต่ว่าผมก็วิเคราะห์สถานการณ์ให้ฟัง
ครับ
ในฐานะที่เป็นคนติดตามทางการเมืองวิเคราะห์ทางการเมืองว่าถ้าวันที่10มันพอดีกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อา ครับ
นะครับดูท่วงทำนองที่ศาลรัฐธรรมนูญดูท่วงทำนองการประกาศ นะครับวันเวลาและสถานที่ชัดเจนกันขนาดนี้ถ้าไม่กลับอีกเนี่ยนะครับผมว่าเสียผู้เสียคนและลามไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งด้วย
แต่เมื่อสักครู่ตอนต้นพี่ตู่บอกว่าพี่ตู่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งถ้าจะกลับมาพี่ตู่มองว่ามันคือเกมเดียวกันอยู่แล้วในการที่จะข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทยแล้วถ้าไม่กลับล่ะครับสมมุติตัดสินใจเปลี่ยนใจไม่กลับอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คุณทักษิณตัดสินใจเปลี่ยนใจไม่กลับอีกแล้วในความเห็นพี่ตู่ครับ
คือนายกทักษิณท่านเป็นประเภทโลเลลังเลมาโดยตลอด ผมเองก็เห็นหลายครั้งที่ท่านประกาศจะกลับบ้าน บางครั้งบอกกับผมว่าจะกลับอาทิตย์หน้าแล้วนะ วันที่ท่านพูดที่ราชประสงค์หลังจากผมถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากการเป็นผู้แทนเพราะถูกไปขังและไม่ได้ไปใช้สิทธิ์
ครับ
วันที่ 18 พฤษภาคม
ครับ
55 วันที่ 19นะครับคนมา 200,000 ท่านก็บอกว่าเสื้อแดงพายเรือมาส่งท่านแล้วไม่ต้องตามมาหลังจากนั้นท่านจะไปเอง พอท่านพูดจบเนี่ย ท่านก็รีบโทรศัพท์มาหาผมบอกว่า ตู่พี่กำลังจะได้กลับบ้าน ผมก็บอกว่าถ้าท่านได้กลับบ้านเรื่องที่พูดเมื่อกี้นี้เดี๋ยวพวกผมจะหาทางออกให้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กก็แล้วกัน
ครับ
ผมก็ถามว่าแล้วท่านจะได้กลับมาเมื่อไหร่ วีคหน้าวีคหน้า เจอกันที่กรุงเทพ
อืม ครับ
หลายครั้งก็เป็นลักษณะอย่างนี้และท่านก็ไม่ได้กลับมา ตอนสุดซอยก็เช่นเดียวกันทะเลาะกับผมและคณะหน้าดำหน้าแดงกันหมดโกรธก็โกรธกัน
ครับ ครับ
นะครับท้ายที่สุดก็ พังพินาศย่อยยับแล้วลากประชาชนเลยนะครับไปติดคุกและไปตายในคุกก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็นายกทักษิณท่านก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
แต่การโกหกเรื่องการกลับหรือไม่กลับของนายกทักษิณที่ผ่านมานั้น มันจะแตกต่างกับการกระบัดสัตย์เพื่อจะเข้าไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย นะครับเพราะว่าการกลับหรือไม่กลับมันเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
แต่ว่าการกระบัดสัตย์นะครับว่าจะไม่จับมือกับใครและมาจับมือเพื่อมาเป็นรัฐบาลนะครับจะเป็นเองหรือจะไปยกมือให้ใครเป็นหรือจะให้แต่งตัวให้ใครเป็นผู้จัดการรัฐบาลและเชิญตัวไปเป็นนายกรัฐมนตรี ก็รับกันไม่ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะข้ามขั้วหรือจะขั้วข้าม นะครับมันคนละเรื่องกับการกลับมาของนายกทักษิณทั้งสิ้น นะครับก็คือหมายความว่าการกลับมาก็เอาไม่อยู่
ครับ
ต่อให้ร้อยนายกทักษิณเนี่ยก็ไปเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงกับความรู้สึกอันนี้ของประชาชนไม่ได้ต้องแยกระหว่างความรักของประชาชนที่เขามอบให้กับนายกทักษิณ
อืม ครับ
กับนี่ครับกับการตระบัดสัตย์ทางการเมืองซึ่งจะเป็นคนละเรื่องกัน
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าคนจะรับไม่ได้และผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องเต็มท้องถนน
ครับ
แน่นอนที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเต็มท้องถนนเขาต้องพูดนอกจากพูดเรื่องความไม่ชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลเขาก็จะพูดเรื่อง112ด้วย
อืม
ประชาชนอีกซีกหนึ่งก็จะออกมาเผชิญหน้าแม้ว่าไม่เอานายกทักษิณแต่ก็ไม่เอาด้อมส้ม
ครับ
แต่ว่าคนที่ชุมนุมก็มีความหลากหลายท้ายที่สุดประชาชนก็เผชิญหน้าและความจริงก็อาจจะเผชิญหน้ากันตั้งแต่วันที่นายกทักษิณกลับแล้วก็ได้
ครับ
ปลายทางก็ดูสภาพว่า
อืม
เราเนี่ยนะครับผมไม่ต้องการให้ประชาชนเกิดความสูญเสียกันอีกแล้วนะ เพียงแต่ว่าถ้ากระดานทางการเมืองเป็นอย่างนี้เท่ากับเราคืนอำนาจกลับไปให้ทหารกันอีกรอบและประกาศว่ากลับแล้วไม่กลับแต่บ้านเมืองเกิดความเสียหายแล้วเนี่ยใครจะรับผิดชอบถัดจากนี้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถึงไหนท่านก็ต้องเห็นผลลัพธ์คนเราเป็นนายกรัฐมนตรีมา2
ครับ
ครั้ง อายุ 74 ครบในวันนี้เนี่ย ก็ต้องรู้ผลลัพธ์ที่ท่านกลับมาเนี่ยนะครับว่าปฏิเสธว่ามันไม่เกี่ยวข้อง
ครับ
กับเรื่อง การข้ามขั้วไม่ได้กับการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ทั้งสองเรื่องคือเรื่องเดียวกัน
ครับ แต่วันนี้คุณชูวิทย์เขาโพสต์ Facebook เปิดเผยข้อมูลครับพี่ตู่เขาบอกว่าเป็นฮ่องกงซุปเปอร์ดีลทักษิณกลับไทยแล้วก็มีการเชื่อมโยงบอกข้อมูลเลยว่า แกนนำเพื่อไทยศาสดาก้าวไกลซึ่งผมขอแปลเองว่าคือคุณธนาธรนะครับ
ครับ
อำนาจเก่าทหารนายทุนใหญ่แกนนำพรรคขั้วอำนาจเดิมทุกคนไปเคลียร์เพื่อปิดซุปเปอร์ดีลที่ฮ่องกง ก่อนที่จะมีข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาวันที่10สิงหาคมนี้ ดีลนี้เนี่ย ตามการข่าวของพี่ตู่เนี่ยมีเกิดขึ้นจริงไหมครับซุปเปอร์ดีลฮ่องกงคุณทักษิณกลับไทย10สิงหาเนี่ยครับ
คือ ผมเองก็ไม่ได้เห็นภาพ อย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
แม้ว่าถ้าเป็นตามที่คุณชูวิทย์ได้ออกมาโพสต์ก็ตาม
ครับ
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ พรรคการเมืองซีก188ที่วางแผนจะข้ามขั้วหรือขั้วข้ามกันนั้นเนี่ย เขาก็ประกาศชัดเจนว่ามีก้าวไกลไม่มีเรา แม้ว่าจะไม่เอา112เข้ามา เขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่ร่วมด้วย นะครับความเป็นจริงเรื่องขั้นตอนวิธีการเรื่อง112นั้นพรรคเพื่อไทยก็พูดไม่ได้แตกต่างไปจากพรรคก้าวไกลนั่นแหละเพียงแต่ว่าคนไปจำเฉพาะพรรคก้าวไกลความจริงพรรคเพื่อไทยเขาก็พูดเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะซุปเปอร์ดีลที่ฮ่องกงกันอย่างไรนั่น แต่ผลลัพธ์กระดานทางการเมืองในประเทศไทยมันก็เปลี่ยนแปลงยาก สมมุติว่าคุณธนาธรนั่งอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วทุกซีกฝ่ายเข้ามาร่วมกันด้วยมันจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรทางการเมืองได้ เพราะว่าฝาก188เขาก็ยืนกรานเหยงๆว่ามีก้าวไกลเขาก็ไม่มาร่วม
ครับ
ฝั่งสวก็พูดชัดนะครับมีก้าวไกลเขาก็ไม่โหวตให้ ไม่ว่าใครไปเคลียร์มันก็ไม่มีผลกันทั้งนั้น
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดนั้น เราก็ต้องรู้ว่าสถานการณ์ที่ใครเคลียร์ไม่ได้ มันคือความรู้สึกของประชาชน ซึ่งเป็นอารมณ์ที่มันใหญ่กว่าในตัวบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนเขาเห็นเนี่ยนะครับต่อให้10ธนาธร100ธนาธร100นายกทักษิณถ้ากระบัดสัตย์แล้วมาพูดให้คนหยุดให้คนยอมเนี่ยนะครับรับกับการกระบัดสัตย์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ให้ยอมรับกันไปไม่มีใครสามารถมาหยุดความจริงในข้อนี้กันได้ นะครับประวัติศาสตร์ก็บอกกันมาอยู่แล้ว
ครับ อืมผมขอชวนพี่ตู่วิเคราะห์การเมืองผมฟังผู้รู้เขาก็วิเคราะห์มาว่าเอ๊ะ รอบนี้คุณทักษิณอาจจะกลับมาจริงๆก็ได้เพราะว่ามันคือการการันตีมันมีการการันตีความปลอดภัยและก็สมประโยชน์ของชนชั้นนำผู้มีอำนาจนอกรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้ที่ตอนนี้ศัตรูหมายเลขหนึ่งของผู้มีอำนาจชนชั้นนำเขาคือพรรคก้าวไกลแล้วคนที่จะมาสู้กับพรรคก้าวไกลได้ ก็ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยที่มีนโยบายมีวิธีการในการบริหารเศรษฐกิจที่เป็นเลิศมีคุณทักษิณซึ่งก็เป็น ผู้ที่มีอิทธิพลทางการเมืองการที่เอาคุณทักษิณกลับมาเอาเพื่อไทยมาอยู่ฝั่งผู้มีอำนาจแล้วก็สู้กับพรรคก้าวไกลสู้กันในระบบสู้กันในสนามเลือกตั้งอะไรก็ว่ากันไปก็ได้ประโยชน์ทุกฝ่ายแล้วสังคมไทยก็อาจจะสู้กันไปในการเมืองเป็นการเมืองเหมือน New Era เป็นยุคใหม่ที่มีก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทย สู้กันทางการเมืองคุณทักษิณก็น่าจะการันตีความปลอดภัยได้แตกต่างจากอดีตที่ก็กลับมาแล้วก็ยังไม่มีคู่แข่งยังหวาดระแวงคุณทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยอยู่แบบนี้พี่ตู่เห็นอย่างนั้นไหมฮะ
เพราะตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีนี้เนี่ย ชนชั้นนำเนี่ยเขาสู้กับคำว่าระบอบทักษิณ
ครับ
และประชาชนอีกฝากฝั่งหนึ่งเขาก็ยืนสู้ นะครับและกระทั่งวุฒิสภาเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องนะครับในคดี ทุจริตที่ไม่มีอายุความ และทุกคนก็สู้ นะครับกับ คำว่าระบอบทักษิณทุกกลไกองค์กรตามรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แตกต่างกัน ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า ความชังเนี่ยยังอยู่ครบ เพียงแต่ว่าถูกพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามาเฉลี่ย
อืม
มาแรงแซงทางโค้ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไว้เนื้อเชื่อใจ
ครับ
นายกทักษิณ
ครับ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ความที่ไม่เป็นคนที่ไม่รักษาคำพูด ที่ผมบอกว่าผิดคำพูดตั้งแต่ฟ้ายันดิน มันเป็นเรื่องที่ ไม่เป็นเรื่องจริงของความไว้เนื้อเชื่อใจ แต่ว่าเรื่องการยืมมือเพื่อให้ฆ่ากันเองเนี่ย ก็อาจจะคิดกันไปได้ ผมบอกว่าดัชนีทางการเมืองรอบนี้เนี่ยหนึ่งให้ตระบัดสัตย์เพื่อสูญสิ้นศรัทธากับประชาชน สองใช้ทฤษฎีให้มาฆ่าเพื่อน สามเข้าไปเป็นในที่เพื่อนก็ไม่มี และก็ประชาชนเกิดวิกฤตศรัทธา ในวันนั้นคุณจะเหลืออะไรในกระดานทางการเมือง คือการต้องการเนี่ยนะครับเข้าไปสู่การเป็นรัฐบาล อย่างน้อยที่สุด มันต้องมีความชอบธรรมในทุกขั้นตอน นะครับที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องคะแนนเสียงยกเว้นว่าครั้งนี้ นะครับพรรคเพื่อไทยมีอันเป็นไปคือเรื่องความชอบธรรมและเรื่องถูกข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
แต่ครั้งนี้มันเริ่มต้นด้วยความไม่ชอบธรรม ซึ่งเป็นข้อที่ทำให้คนรับไม่ได้ มีอะไรเป็นหลักประกันว่าการที่เขาให้จัดการพรรคก้าวไกลได้ นะครับให้ตระบัดสัตย์ได้จัดการพรรคก้าวไกลได้หลังจากนั้นเขาจะไม่ จัดการคุณเขาไว้วางใจคุณ คุณเคยเป็นที่น่าไว้วางใจกันถึงขนาดนั้นเชียวหรือ เพียงแต่ว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยพรรคก้าวไกลมาแรงแซงโค้งเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องจัดการพรรคก้าวไกลก่อนหรือเขาจะยืมมือคุณช่วยจัดการพรรคก้าวไกล แต่มีอะไรการันตีว่าคุณจะได้รับความเชื่อและการยอมรับ
ครับ อืม
เพราะกว่า 20 ปีนี้เนี่ย ก็ไม่มีการยอมรับและไม่เคยมีความเชื่อ และสิ่งต่างๆก็ยังไม่เห็นมีอะไรแปรเปลี่ยน ยกเว้นว่าก้าวไกลมาแรงแซงโค้งแต่นั้นเองในเรื่องการเฉลี่ยความจริงจัง
ครับ อืม ครับ งั้นพี่ตู่มองว่า รอบนี้คุณทักษิณถูกหลอกอีกรอบใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ามองแบบพี่ตู่ก็คือว่าคุณทักษิณกลับมารอบนี้เสียดอกแรกก็คือสมมุติถ้าข้ามขั้วจริงๆเป็นตามทฤษฎีที่พี่ตู่วิเคราะห์มาตลอดก็จะเสียศรัทธาประชาชน แล้วก็เข้ามายืมมือกันฆ่าขั้วประชาธิปไตยที่สู้กันมาเองก็คือพรรคก้าวไกลก็เสียแนวร่วมสุดท้ายคุณทักษิณก็จะไม่เหลืออะไรเลยนี่คือสิ่งที่พี่ตู่
ครับ ครับ ครับ
วิเคราะห์แบบนี้ใช่ไหมครับคุณทักษิณจะถูกหลอกอีกครั้งในรอบนี้
ก็ คือคนนี่นะครับบางทีการคิดความฉลาดทางการเมือง คิดว่าคนอื่นเขาไม่เท่าทัน คือคนที่ไม่ใช้ความจริงกับคนอื่น คนที่คิดจะหลอกคนอื่นก็จะโดนหลอกตาม คือผลลัพธ์ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรที่ผมบอกว่าจะทำลายพรรคเพื่อไทยทำลายนายกทักษิณได้ ยกเว้นนายกทักษิณจะทำลายตัวเอง พรรคเพื่อไทยจะทำลายตัวเองและอะไรล่ะทำลายตัวเองก็คือ
ครับ
ความเชื่อที่ว่าคือวิกฤตศรัทธา วิกฤตศรัทธามาจากจุดยืนคำประกาศคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนและประวัติศาสตร์ในการต่อสู้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับใครจะอธิบายความใดๆก็ตาม ต่อให้ สารพัดนักพูดทีมทั้งชุดพรรคเพื่อไทย ก็ไม่สามารถที่จะอธิบายเปลี่ยนข้อเท็จจริงคำประกาศที่ผ่านมาในการหาเสียงเลือกตั้งและประวัติศาสตร์ตั้งแต่ไทยรักไทยจนถึงปัจจุบันนี้ได้ ทุกอย่างความจริงยังอยู่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยเพียงแต่ว่าความอยาก
ครับ
นะครับความละโมบโลภมากบางคนอาจจะคิดว่าบัดนี้เนี่ย นะครับกำลังชนะแล้ว จะไม่ได้อะไรเลย
คุณจตุพรยังอยู่ไหมฮะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ครับผม งั้นช่วงสุดท้ายครับพี่ตู่ครับวันนี้วันคล้ายวันเกิดคุณทักษิณด้วยในฐานะที่ก็ตอนนี้อาจจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะแต่ว่าผมว่าก็เคยร่วมต่อสู้ร่วมทำงานกับคุณทักษิณมายาวนานมีอะไรจะอวยพรหรือว่าฝากถึงคุณทักษิณในวันคล้ายวันเกิดนี้ไหมครับ
ผม พบนายกทักษิณครั้งแรกปี 2537 นะครับแล้วก็
ครับ
วันที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมวันแรกผมก็ชวนมาพูดที่รามคำแหง หลังจากนั้นก็รู้จักกันตามลำดับ นะครับตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่ง
ครับ
อีก2 ปีเศษๆผมก็จะครบ60แล้ว รู้จักนายกทักษิณนะครับมาขาดปีเดียวครบ30 ปี ก่อนถึงวันที่เลิกรากันไป
อืม ครับ
มีทั้งรักทั้งชังทั้งขมขื่น ในชีวิตแห่งความเป็นจริง
ครับ
แต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนเรา ในฐานะที่ครบวันเกิด นะครับก็ให้ท่าน นะครับพบในสิ่งที่ดีๆ และสิ่งดีๆที่ว่านั้น นะครับนั่นก็คือ การทำในสิ่งที่ได้พูด ที่ได้ประกาศ และก็ต้องเอาชาติบ้านเมืองเป็นหลัก และก็ ทุกอย่างหลังจากนี้ไป ถ้าเอาชาติบ้านเมืองเป็นหลักแล้วผมเชื่อว่าท่านจะได้รับผลดีๆ แต่ว่าถ้าไม่ยึดชาติบ้านเมืองเป็นหลัก ผลลัพธ์นะครับในอดีตเป็นอย่างไร ผลลัพธ์ในปัจจุบันและอนาคตจะเป็นอย่างนั้นนะครับ Happy Birthday ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ตู่มากนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ